มาต่อกันที่เรื่องของความเคลื่อนไหวเรื่องตัว Digital Asset ในบ้านเรานะคะ ดูเหมือนจะมีความคืบหน้าอีกหนึ่ง step นะคะในการเปิดให้นักลงทุนต่างชาติ หรือว่าคนที่ถือตัว Digital Asset ต่างชาติเนี่ยสามารถแลกเป็นเงินบาทได้นะคะ แต่ยังไม่ได้ให้ซื้อสินค้าบริการไม่ได้เป็น mean of payment นะคะ เดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของ Market Update ค่ะ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่า ก.ล.ต.นะคะเตรียมที่จะเปิดรับฟังความคิดเห็นหรือว่า hearing นะคะในโครงการ Sandbox ค่ะที่จะสามารถทำให้คนที่มีสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะที่เป็นชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวไม่ได้อยู่ยาวนะคะแค่มาแล้วก็กลับเนี่ยนะคะสามารถที่จะนำตัวสินทรัพย์ดิจิทัลที่ตัวเองมีมาแลกเป็นเงินบาทได้นะคะซึ่งการนำสินทรัพย์มาแลกเป็นเงินบาทนี้นะคะก็เพื่อให้สามารถนำไปใช้จ่ายได้และเป็นการส่งเสริมการนำนวัตกรรมแล้วก็สินทรัพย์ดิจิทัลมาสนับสนุนทั้งภาคเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวของประเทศไทยค่ะซึ่งนี่ก็เป็นความตั้งใจจะเพิ่มทางเลือกแล้วก็ความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ถือครองสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะซึ่งเวลาที่เขาจะแลกเนี่ยเขาก็ต้องมาแลกผ่านผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วก็นำไปใช้จ่ายผ่านผู้ให้บริการที่เรียกว่าเป็น e-money นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีหลายปาร์ตี้เกิดขึ้นในธุรกรรมที่กำลังจะเล่าให้ฟังนี้นะคะสำนักงานก.ล.ต.ค่ะเห็นความสำคัญในการนำนวัตกรรมทางการเงินแล้วก็สินทรัพย์ดิจิทัลนั้นมาสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของประเทศไทยเลยมีแนวคิดที่จะเปิด Sandbox ให้นำสินทรัพย์ดิจิทัลมาเปลี่ยนเป็นเงินบาทได้แล้วเปลี่ยนเสร็จปุ๊บค่อยนำไปใช้จ่ายนะคะซึ่งจะเปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะเพื่อเพิ่มทางเลือกและความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ถือครองสินทรัพย์ดิจิทัลนั้นสามารถเข้ามาท่องเที่ยวและใช้จ่ายในประเทศไทยได้ นี่ก็จะเป็นการต่อยอดจากระบบนิเวศเดิมนะคะทั้งเรื่องของการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วก็ระบบเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าตัว e-money แต่ยังมีเป้าหมายนะคะที่จะป้องกันความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องอย่างเหมาะสมเพียงพอเบื้องต้นก.ล.ต.ก็เลยจะกำหนดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ต้องการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลที่ตัวเองมีเนี่ยนะคะที่มาจากต่างประเทศเนี่ยแลกเป็นเงินบาทได้แล้วก็นำเงินนี้ไปชำระสินค้าบริการได้แต่ว่าต้องเปิดบัญชีแล้วก็ดำเนินการผ่านผู้ประกอบการธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของก.ล.ต.ค่ะซึ่งผู้ประกอบธุรกิจ e-money ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะเป็นผู้ที่สามารถนำเงินที่แลกมาไปใช้จ่ายได้นั่นเองเพราะฉะนั้นก็จะมีสัก2ปาร์ตี้นะคะปาร์ตี้แรกก็คือนำตัวสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีมาแลกก่อนเป็นเงินบาทอันนี้คืออยู่ภายใต้การกำกับของก.ล.ต.ส่วนปาร์ตี้ที่2ก็คือนำเงินที่แลกมาไปใช้จ่ายผ่านตัว e-money นั่นก็คือต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของแบงก์ชาติก็จะมี2หน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานหลักนะคะที่จัดการเรื่องนี้นั่นเองค่ะ Sandbox นี้นะคะทางด้านของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาบอกว่าจะควบคุมดูแลความเสี่ยงให้เหมาะสมนะคะแล้วก็จะไม่มีการนำสินทรัพย์ดิจิทัลไปใช้ชำระเงินค่าสินค้าบริการหรือว่า mean of payment เนี่ยกับร้านค้าโดยตรงนะคะเพราะว่าถ้าฟังเมื่อสักครู่จะเห็นว่ามี2 step คือมาแลกเป็นเงินบาทก่อนแล้วก็ไปใช้ในระบบที่เป็น e-money นั่นเอง ส่วนคนที่จะเข้าร่วม Sandbox นี้นะคะก็ต้องเป็นผู้ประกอบธุรกิจศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นนายหน้าซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นผู้ค้าสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วก็มีความพร้อมในการดำเนินการตามรูปแบบขอบเขตและหลักเกณฑ์ของ Sandbox ต้องสมัครนะคะและได้รับความเห็นชอบในการเข้าร่วมของทางสำนักงานก.ล.ต.ค่ะและหลังจากนั้นนะคะก็จะมีเวลาให้บริการภายใต้ Sandbox 18 เดือนไม่เกินนี้ก.ล.ต.ก็จะพิจารณานะคะว่าจะขยายกรอบระยะเวลาทดสอบหรือไม่ถ้าต้องการความยืดหยุ่นในการดำเนินการทดสอบนะคะผู้เข้าร่วม Sandbox เองสามารถให้บริการได้เฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมายังประเทศไทยเท่านั้นและต้องอยู่แค่ชั่วคราวนะคะทีนี้ถามว่าจะทำยังไงก็ต้องไป KYC ค่ะไปทำความรู้จักกับตัวตนของผู้ใช้บริการก่อนนะคะหรือแม้แต่ตัว CDD นะคะตามเกณฑ์ของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินรวมถึงจะให้บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลตามประเภทใบอนุญาตที่ได้รับด้วยและก็จะไปเชื่อมต่อกับผู้ประกอบธุรกิจ e-money ที่อยู่ภายใต้การกำกับของแบงก์ชาติอีกทีนักท่องเที่ยวจะได้สามารถแลกสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นเงินบาทและเอาเงินบาทเนี่ยไปใช้จ่ายได้ผ่านตัว e-money platform นั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็อาจจะมีการซื้อสินค้าบริการผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์อื่นด้วยอย่างเช่นการสแกน QR code ก.ล.ต.เองค่ะได้เผยแพร่เอกสารนี้นะคะที่จะรับฟังความคิดเห็นในเรื่องนี้บนเว็บไซต์ของสำนักงานก.ล.ต.แล้วก็ระบบกลางทางกฎหมายแล้วนะคะใครที่เป็นผู้เกี่ยวข้องสนใจก็ไปแสดงความคิดเห็นได้นะคะในรายละเอียดที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ